พ่อดอหนึ่งครับ อันนี้สิเป็นแกบเนาะครับใบไม้ปุ๋ยคอกอันนี้ก็สิเป็นกากน้ำตาลครับคันเฮาบ่เตรียมดินนี่ผมเคยปลูกแล้วไปปลูกแบบว่าลงดินลงหยังธรรมดาคือใส่ดินเนี่ยต้นมะนาวของผมนี่สิเป็นเหลียงสิบ่ใหญ่เลยครับสิอยู่จั่งซั่นละสิบปีก็อยู่คือเก่าครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดดินตัวนี้เนาะครับมันมีทุกอย่างนี่ครับอยู่ในนี่ครับหกเดือนได้กินครับแค่เฮาลงไปแค่ยี่สิบ สามสิบมื้อเดือนหนึงนี่มันติดแตกยอดเลยครับ พ่อดอหนึ่งครับพ่อดอหนึ่งนี่ได้มาจากพัฒนาที่ดินครับบ่มีขายเลยครับนี่ขอน้ำหมอดินนะครับเด้ออันนี้สิเป็นแกบเนาะครับแกบสองถุงนี่แกบสองส่วนเนาะครับใบไม้หือเศษวัสดุของเฮาเนี่ยแหละครับอีกสองส่วนปุ๋ยคอกอีกส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็สิเป็นกากน้ำตาลครับกากน้ำตาลเพิ่ม จุลินทรีย์เนาะครับอันนี้ก็สิเป็นบัวสำหรับเฮาฉีดน้ำเนาะครับอันนี้สิเป็นจอกนะครับจอกไปสำหรับคนให้มันเข้ากันครับ ครับนี่แกบเนาะครับแกบสองส่วนเหนียวลงครับ ใบไม้ครับใบไม้นี่เป็นเป็นผักตบชวาได้ครับนี่ครับ
ใบไม้นี่ใส่จักส่วนครับพ่อ
สองส่วนครับใบไม้สองส่วน อันนี้มันจะเป็น ใบย่างใบหยางใบผักตบชวาแบบว่าเขาใส่เปียกอ้อยแน่เปียกขี้มันไหมครับ อันนี้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกส่วนหนึ่ง อันนี้จะเป็นพ่อดอหนึ่งนะครับพ่อหนึ่งสารย่อยสลาย ครับเห็นมาจากพัฒนาที่ดินนะครับคุณสมบัติของพ่อดอนะครับพ่อดอตัวนี้นี่มันสิเป็นแบบว่าสารย่อยสลายแบบว่าเฮาเฮ็ดตัวนี้แทนที่มันสิย่อยสลายเป็นปีมันก็ย่อมาอยู่แค่เป็นเดือนนึงสินะครับ ช่วงนี้เฮ็ดได้ตันหนึ่งเลยครับเฮ็ดปุ๋ยหมักได้ตันหนึ่ง คนๆเนี่ย เขาก็หดเนาะครับเนาะ อันนี้สิเป็นกากน้ำตาลนะครับสักส่วนนี่ครับประมาณจากสองลิตรครับคนให้เข้ากันนะครับน้ำสิใส่เฮาประมาณสี่สิบลิตรครับ มันที่มีธาตุ อาหารทุกอย่างเลยครับนี่ เอ็ม พี เค อยู่ในนี่เวิร์ดแต่ก่อนนี่ผมก็ใส่แต่ปุ๋ยเคมีแหละครับ บัดหันมาเฮ็ดตัวนี้นี่มันสู่ตัวนี้บ่ได้ครับพอปุ๋ยหมักชีวภาพนี่มันสิทำให้ต้นไม้เฮานี่สิแบบว่าธรรมชาตินะครับ ครับเฮาคนให้เข้ากันนะครับ ครับขอเปรียบเทียบครับโอ้ไปกับผมก็ว่ามันหลายครับกายเครื่องครับคันเฮาบ่เตรียมดินนี่ผมเคยปลูกแล้วไปปลูกแบบว่าลงดินลงหยังธรรมดาคือใส่ดินเนี่ยต้นมะนาวของผมนี่สิเป็นเหลียงสิบ่ใหญ่เลยครับสิอยู่จั่งซั่นละสิบปีก็อยู่คือเก่าครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดดินตัวนี้เนาะครับมันมีทุกอย่างนี่ครับอยู่ในนี่ครับหกเดือนได้กินครับแค่เฮาลงไปแค่ยี่สิบ สามสิบมื้อเดือนหนึ่งนี่มันติดแตกยอดเลยครับ ก่อนเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดไว้แล้วนี่ประมาณเจ็ดมื้อนี่เฮามาโจเบิ่งนี่ครับโจเบิ่งนี่มันสิฮ้อนฮ้อนถือว่ามันเริ่มสิแบบว่าใยมันสิเป็นสีขาวๆครับนั่นแหละครับเริ่มสิย่อยสลายเนาะครับเนาะจุลินทรีย์เริ่มแล่นนะครับออกจากนั้นไป ยี่สิบมื้อเฮามาโจเบิ่งอีกมันสิเย็นนี่ครับเฮาแบบว่าเฮาต้องเก็บไว้ในร่มครับมันแบบว่าเย็นเย็นแล้วก็ถือว่าใส่ได้ครับช่วงมันเย็นแล้วถือว่ามันเป็นครับมัน ครับขันฮ้อนอยู่นี่ มันสิใส่ว่าท่านใดครับเพราะว่าเฮาไปปลูกบักนาวมันก็สิตายครับบักนาวเฮา โอ้เก็บไว้ได้โดนครับเก็บไว้เป็นปีเลยครับคุ้มไว้ครับเอาเฮาใส่ในถุงปุ๋ยนี่เฮานี่ไว้ก็ได้ครับแต่ว่าไว้ในร่มครับ ให้ว่าเฮาเตรียมดินนี่เข้าถึงแม้นถึงว่าเฮาบ่ใส่ดินแต่ว่าขันมันย่อยสลายหรือมันเป็นปุ๋ยแล้วเนาะครับมันจะกลายเป็นดินที่ดีที่สุดครับ เพราะว่ามันสิมี เอ็ม พี เค อยู่ในนี่หมดแล้วตั้งแกบนี่ก็สิอมความชื้นความหยังก็สิเป็นให้ดินล้วนซุยนะครับปุ๋ยของสิก็เป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะธาตุสารอาหารมีทุกอย่างครับ คนเราเฮาสิกำเบิ่งดิ เอากันแล้วเฮากำเบิ่งนี่กำเบิ่งมันสิเป็นสีมันหมาดเด้ครับแบบนี้นะครับกำสีมันหมาดนั่นสิถือว่าแล้วเราครับแบบนี้ครับตรงนี้เฮาก็เอา กองเขาครับคือเฮาสิแบบว่าเฮาใส่ใส่ถุงปุ๋ยไว้เลยก็ได้ครับอันนี้ตัวนี้แต่ว่าเฮาไว้ในร่มที่ร่ม เราเฮาก็สิเอาผ้าคลุมไว้ ขันเฮาใส่สูตรนี้เนาะครับแกบสองส่วนใบไม้หรือวัสดุที่แบบว่าเป็นผักตัวเป็นหนังนี่สองส่วนนี่แล้วก็ปุ๋ยคอกส่วนหนึ่งนี่สี่สิบมื้อนี่เอาปลูกได้เลยครับเพราะว่าเฮาเอาไว้นี่ประมาณยี่สิบมื้อไปลงบ่ออีกยี่สิบมื้อเตรียมไว้แล้วแบบเฮาก็รดน้ำตลอดเด้ครับรดน้ำเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ในบ่อเฮานะต้นเน่านี่สิเขียวขึ้นไปเลยจังซี่ครับเพราะว่าดินตัวนี้มันเป็นแล้วครับอยู่นี่สิบ่ได้ใส่ดินแต่ว่าเฮาเฮ็ดตัวนี้มันสิเป็นดินที่ดีที่สุดแต่ก่อนผมก็บ่เชื่อหรอกครับว่าปุ๋ยชีวภาพมันสิทอปุ๋ยเคมี แต่ว่าผลดีของมันนี่สิทำให้ต้นมะนาวเฮานี่แข็งแรงดีคันเฮาใส่เคมีนี่มันสิเป็นแบบว่าเขียวอยู่ครับแต่ว่าเขียวนี่อ่อนแอเนาะครับเนาะแต่ว่าไอ้ตัวนี้สิงามเสมอครับแทนที่ปีนี้เฮาจังสิได้กินมะนาวนี่แค่สี่เดือนหรือหกเดือนนี่ได้ผลผลิตเลยครับคุ้มค่าครับ